สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆนั่นเองนะคะเฮ้ยอย่าแปลกใจทำไมวันนี้พี่ฟอเปลี่ยนมุมอ้าววันนี้นะคะ ดูหน้าพี่ฟอใกล้ๆ นี่คือนอนไปสามชั่วโมงนะคะ และนี่ก็เลยเป็นที่มานะคะว่าถ้าเรานะคะนอนสามชั่วโมงเนี่ยพี่ฟอก็คิดลูกว่าเราควรจะแต่งหน้าแบบไหน การที่เราพักผ่อนน้อยเนี่ยหน้ามันจะแห้งแบบขาดความชุ่มชื่น มันจะไม่ค่อยสดใสนะคะ อย่างนี้นะ พี่ฟอก็เลยจะต้องใช้นะคะ ตัวรองพื้นเนี่ยที่บางเบานะคะ แต่แบบว่ามันอาจจะไม่ได้ปกปิดมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีวิธีนะ และนี่ก็เป็นที่มาในการแต่งหน้านะคะ ให้สวยเบาๆนะคะ ในสไตล์สาวไต้หวัน เนื่องจากว่าสปอนเซอร์นะคะในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องสำอางนี่ยี่ห้อนี้เลยค่ะ หนึ่งศูนย์สองแปด ขั้นตอนแรกนะคะที่เราควรจะเตรียมผิวให้ดี แน่นอนค่ะ ทุกวันที่เราแต่งหน้าเนี่ยเราควรจะทาครีมกันแดดนะคะ ตัวนี้เนี่ยพี่ฟอจะใช้เป็น step แรกนะคะ เป็น makeup base ค่ะ เขาจะมีตัวรองพื้นนะคะ เขาจะมีทั้งหมดสองสูตร นี่นะพี่ฟอจะขอเกริ่นสูตรแรกก่อน
หนึ่งศูนย์สองแปด Double Wear Whitening ซี ซี Dation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวก
นี่เห็นไหม ตัวนี้เนี่ยจะเป็น whitening แล้วเขาก็จะมีทั้งหมดสองสี จะเป็นสี nude beige นะกับเป็นสี light beige สี light beige ก็เป็น ศูนย์หนึ่ง สี nude beige ก็เป็น ศูนย์สอง ใช่ป่ะ และต่อมาก็จะเป็นสูตรส่วนนี้ขวดสีดำจะเป็นสูตรนะคะ
หนึ่งศูนย์สองแปด Double Wear Hydrating ซี ซี Dation เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวก
อ่ะเดี๋ยวพี่ฟอจะขอพูดก่อนว่ามันแตกต่างกันยังไง จริงๆนะคุณสมบัติอ่ะมันก็คล้ายๆกัน แต่สูตร whitening ในความรู้สึกของพี่ฟอเขาจะให้การปกปิดที่ดีกว่า เวลาพี่ฟอใช้นิ้วแล้วทากับที่หน้ามันปกปิดได้มากกว่า แต่สูตร hydrating เนี่ย จะให้ความรู้สึกที่เบามากกว่า เพราะมันจะเป็นสูตรที่เติมความชุ่มชื่นให้กับผิว ถ้าถามวันนี้เนี่ยพี่ฟอจะเลือกสูตรไหน จริงๆมันก็ดีทั้งสองสูตรเลยนะคะ พี่ฟอขอเลือกขวดสีดำแล้วกัน เนื่องจากว่าสภาพผิวหน้าพี่ฟอตอนนี้ มันขาดความชุ่มชื่นมาก เพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ อ่า พี่ฟอขอเลือกสี light แล้วกัน เพราะว่าจริงๆพี่ฟอใช้ได้ทั้งสองสีเลยนะ เพราะว่าสี light เนี่ยมันก็จะขาวๆ บางทีเนี่ย บางทีทาไปเนี่ยมันบางคนอาจจะบอกว่า หน้ามันขาวไปแล้วหน้ามันแบน แต่เราสามารถ contour ได้ พอเรา contour แล้วหน้าเราก็จะไม่แบนนะคะ เขย่าขวดก่อน นะคะ พี่ฟอนะคะจะใช้มือในการทาลงไป สูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่ให้ความชุ่มชื่นนะคะ hydrating พอพี่ฟอบอกแล้วว่าเวลาในวันที่เราเนี่ย พักผ่อนไม่เพียงพอหรือหน้าเรามีปัญหาหน้าเราขาดน้ำมันขาดความชุ่มชื่นอะอย่าไปโบ๊ะให้มันหนานะคะ ไม่งั้นนี่จะงานงอกเลยแบบว่ามันจะกลายเป็นแบบภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะเค้กกรีป่ะสำเนียงอาจจะไม่ได้แบบมันจะเป็นแตกๆอ่ะคือยิ่งโบกแล้วมันจะยิ่งดูแบบแก่ มันต้องเบาที่สุดนะคะ เท่าที่จะเบาได้ อ่ะพอเราทารองพื้นอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่ฟอก็บอกเลยว่าเราจะไม่เน้นการปกปิดมากมายนะคะ เราจะเน้นแบบว่า งานสบายผิว เพราะว่าสาวไต้หวันเนี่ยผิวดีมากนะคะ เราก็จะเซตแป้งตัวนี้เป็นแป้งหนึ่งศูนย์สองแปดนะคะเป็นแป้งที่ควบคุมความมันได้ยาวนานถึงห้าชั่วโมงเลยนะคะแต่ถ้าเกินก็ซับมันเราก็เติมใหม่ได้นะคะดูนี่ดูตลับของเขาเป็นอะไรที่แบบโหน่ารักมากเลยนะคะแล้วเราก็ทาลงไปให้ทั่วหน้า ต่อมาพี่ฟอร์จะใช้ตัวนี้นะคะในการเขียนคิ้วพี่ฟอร์ใช้สีอ่อนนะที่สีสำหรับคน European อันนี้ฝรั่งฝรั่งมากนะคะพูดเล่นค่ะอ่ะแล้วพี่ฟอร์ก็วาดไปตามคิ้วเลย เปลี่ยนแสงค่ะเมื่อกี้มันแอบมืดอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแต่งตากันเลยนะคะว่าการแต่งตาง่ายๆนะคะในสไตล์แบบว่าสาวไต้หวันเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะอ่ะเริ่มต้นนะคะพี่ฟอร์จะใช้นะคะ Eyeshadow base ตัวนี้นะของ Nars นะในการเป็น step แรก และพี่ฟอร์นะคะก็ใช้พลังดัชนีนิ้วของเราเนี่ยแหละ ปาดให้ทั่วเปลือกตา เสร็จแล้วนะคะพี่ฟอร์จะใช้ไอ้แป้งตัวนี้ของ Hourglass เนี่ยนะคะ ป้ายไปที่ใต้คิ้วก่อนเป็นไฮไลท์ และต่อมานะคะ palette ที่เราจะใช้แต่งตาในวันนี้ก็คือหนึ่งศูนย์สองแปดตัวนี้นะ นี่เปิดออกมาเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แหม palette เลิศจริงๆเลยนะคะ อ่ะพี่ฟอร์จะทำการใช้สีนี้ เป็นสีแรก ทาไปทั่วเปลือกตา ให้มันเป็นอย่างนี้นะคะโค้งๆอย่างนี้นะ ก็เบนให้มันกลืนเข้ากับสีแรกที่เมื่อกี้ที่เราใช้ไปนะคะสีขาว มันจะได้ไม่เห็นว่าเป็นรอยต่อกันให้มันกลืนๆกัน และเราก็ใช้สีเดิมเนี่ยแหละเมื่อกี้เนี่ยที่เราใช้อะทามาตรงที่หางตานิดนึง แล้วเราก็จุ่มสีขาวที่สุดสีนี้นะ ชิงมันจะออกส้มๆนิดนึงไปที่หัวตา แล้วในขณะเดียวกันนะคะเราก็ใช้สีที่เข้มที่สุดใช้กับแปรงในใน palette นี้เลยนะคะ เคาะนะคะต้องเคาะทุกครั้งนะคะพี่ฟอก็จะทำการนะคะเห็นตาพี่ฟอไหมมันจะมีรอยพับใช่ไหมพี่ฟอก็แค่ ทาทับลงไป เคาะทุกครั้งนะคะอย่างนี้นะดูนะ จนถึงรอยพับตาแบบนี้เห็นไหม จากนั้นนะคะพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยพี่ฟอก็ทำการเบน ให้มันฟุ้ง ต่อมาเราก็จะทำการเขียนขอบตาพี่ฟอใช้นะคะ J-Cat เป็นดินสอเขียนขอบตาสีขาว แล้วเราก็ใช้นะคะอายไลเนอร์ของหนึ่งศูนย์สองแปดเนี่ยสีน้ำตาล วันนี้สังเกตไหมพี่ฟอร์จะไม่มีอายไลเนอร์แล้วก็จะไม่มี wing อะไรมากมายนะคะพี่ฟอร์ก็แค่ เขียนชิดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และก็ปัดมัสคาร่านะคะเป็นแบบสูตรเพิ่มขนตาจริงๆเราปัดแค่รอบเดียวนะไม่ต้องสี่เพราะว่าเราติดขนตาปลอมไง ติดขนตานะคะบอกต่อ ไอ้เบลไหมพอขนตาแห้งแล้วใช่ไหมเราก็เอาอายไลเนอร์เมื่อกี้เนี้ยตัวสีน้ำตาลนะมาปัดทับอีกทีเพื่อให้มันเรียบร้อยอะค่ะ เพราะว่าสาวไต้หวันเนี่ยเป็นสาวหมวยนะแต่เราในขณะเดียวกันเนี่ยพี่ฟอร์ตาโตแต่พี่ฟอร์ก็ต้องการให้มันมีความแบ๊วแล้วก็เลยทำแบบนี้นะคะอะ ถึงจะเป็นสาวไต้หวันนะคะพี่ฟอร์ก็จะ contour พี่ฟอร์ใช้ของ Hourglass นะคะ contour ไปตามรูปหน้า แต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเอาแบบว่า แอปนิดนึงเราจะเน้นการแบบว่าสาวแบ๊วอะเพราะพี่ฟอร์ก็เคยเห็นแบบว่าในเน็ตอะว่าเออสาวไต้หวันเนี่ยเขาแต่งหน้ายังไงจริงๆอะเขาก็แต่งเหมือนคนไทยนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่า เขาอาจจะแบบว่า เน้นงานผิวอะเพราะว่าเนื่องจากว่าคนไต้หวันเนี่ยโดยพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยสภาพผิวของเขาเนี่ยดีมากเลยแหละเราเป็นคนไทยอะ จะให้แบบว่าเหมือนเป๊ะเลยก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ แต่เราก็เอามาดัดแปลงให้เข้ากับ หนังหน้าของเราให้มากที่สุดนะคะ แล้วเราก็ทำการนะคะในตลับเดียวกัน สร้างดั้งนิดนึง แล้วก็ใช้ตัวไฮไลท์เมื่อกี้เนี่ยที่เราทาตอนแรกอะ ตรงใต้คิ้วอะมาทาตรงนี้ ก็ปัดแก้มสีนี้เลยของ Hourglass คือไม่ต้องแบบว่าชัดมากจนเกินไปนะสีแก้มเอาแบบว่าให้พอแบบมีเลือดฝาดอะค่ะ ก็ใช้แป้งเมื่อกี้เนี้ยกับแปรงพุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ย คือพี่ฟอต้องการจะให้มันเป็นแบบในการเล่นแสงและเงาเนื่องจากว่าแป้งตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยเป็นไฮไลท์แบบ ไม่แพร่ปะไม่ได้เป็นแบบ เม็ดใหญ่ๆอ่ะมันจะเม็ดละเอียดมากเลยนะคะพี่ฟอก็ฟาดลงไปตรงหน้าผากหน่อย แม้เราจะหน้าแห้งนะคะเราก็อำพรางว่าผิวหน้าฉันดีนะคะด้วยการแต่งหน้า มันช่วยได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ให้แบบ ให้มันตรงกับผิวเราให้มากที่สุดอะคือบางครั้งเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่ฟอเป็นคนผิวผสมนะบางทีเนี่ย เอ อาร์ อะไร matte ไว้ก่อน matte อะไรก็ต้อง matte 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 แต่บางทีอะเคยไหมถึงแม้ว่าเราจะผิวผสมเนี่ยแต่บางวันที่เราไม่ได้นอนเลยแล้วเราต้องไปทำงานหรือแม้แต่บางวันที่เราไปปาร์ตี้หักโหมคือเรา hang เราไปดื่มจนแบบว่า ผิวมันขาดความชุ่มชื่นอะบางครั้งเนี่ยไอ้รองพื้นเนื้อ matte ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันกลับไม่ work เพราะว่าเนื่องจากว่าร่างกายเราเนี่ยมันขาดน้ำไงเพราะเราไปดื่มมาไปปาร์ตี้หนักมาหรือเราทำงานโทรมอดนอนอะไรเงี้ยมันจำเป็นที่จะต้องมีอ่ารองพื้นสำรองเช่นแบบว่าเป็นเหมือนแบบ เป็นเนื้อ moisture เยอะๆเพื่อเติมความชุ่มชื่นก็คือสลับกันใช้มันจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าพี่ฟอนเนี่ยบอกเลยว่ารองพื้นเนี่ยในตู้อ่ะมีหลายสูตรอ่ะ ขึ้นอยู่กับว่าวันไหนหน้าเป็นอะไรนะคะ เห็นนั้นเราก็ทาอย่างนี้ พี่ฟอร์จะใช้มาสคาร่าตัวที่เราปัดปัดขนตาเนี่ย ปาดอย่างนี้นะคะหนึ่งศูนย์สองแปดเนี่ยเลยเนี่ยปาดให้มันแบบ ชิดให้มากที่สุดให้มันไม่มีเนื้อมาสคาร่าเกาะมาและพี่ฟอร์ก็จะทำการเล่นขนคิ้วตรงหัวนิดนึง ข้างที่ปัดแล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบ พื้นสีน้ำตาลอ่อนใช่ป่ะแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นขนขึ้นขึ้นมาแค่นั้นแหละแต่ย้ำนะคะว่าต้องเบานะไม่งั้นนะโอ้โห เละค่ะ อ่ะต่อมาเราจะมาทำการทาปากกันนะคะพี่ฟอร์ใช้ของ illamasqua นะเป็นสีเบจก่อน ต่อมาก็ทาด้วยนี่เลย อุ๊ เวลาถ่ายรูปก็ต้องเป็นอย่างนี้นิดนึงนะคะแบบสไตล์เน็ตไอดอลโอ้ โอ้แต่จริงๆสังขารไม่ให้แล้วค่ะแฮ่เป็นยังไงอะมองใกล้ๆนะบอกเลยว่าวันนี้นะคะงานผิวจริงๆเพราะว่าพี่ฟอร์เนี่ย นอนไป สามสี่ ชั่วโมงเองอะคือเนี่ยพี่ฟอร์นะคะขอขอบพระคุณเลยนะคะเครื่องสำอางหนึ่งศูนย์สองแปดซึ่งแบบโอ้โหบอกเลยว่า มีอะไรที่น่าเล่นเยอะมากเลยนะคะเนี่ยว่าพี่ฟอร์เลือกหยิบมาใช้ได้แค่แบบบางอันเพราะไม่สามารถแบบตาเราก็มีแค่นี้จะแต่งอะไรนักหนาถูกป่ะเนี่ยอะเห็นไหมพี่ฟอร์เนี่ยไม่เน้นการโบกนะคะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปเราพักผ่อนน้อยพี่ฟอร์จึงเลือกรองพื้นนะคะในขวดสีดำเพราะเป็นสูตรที่เติมความชุ่มชื่นและที่สำคัญเนี่ยอายแชโดว์ของเขาก็น่ารักมากเลยและที่สำคัญอีกอันนึงเลยนะคะ ราคาน่ารักทุกตัวสามารถไปจับจองกันได้นะคะพี่ฟอร์เชื่อเลยว่าเครื่องสำอางยี่ห้อนี้เหมาะกับน้องๆที่ยังแบบวัยเรียนอยู่แบบเออแบบยังขอตังค์คุณพ่อคุณแม่อยู่ยังไม่อยากที่จะแบบว่า ไปซื้ออะไรแพงๆมากซึ่งเครื่องสำอางราคาประมาณนี้เป็นการเริ่มต้นแต่งหน้าที่ดีเลยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าในอนาคตเนี่ยเราแต่งหน้าเก่งแล้วเนี่ยเราจะแบบว่า advance ขึ้นไปเนี่ยก็ได้นะคะแบบเป็นงานผิวโอ้โหลดอายุขั้นสุดโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะพี่ฟอร์ไปก่อนแล้วนะคะฝากกด subscribe พี่ฟอร์ด้วยนะคะไลค์ได้นะคะแชร์ได้จัดไปเลยค่ะสาวๆแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ